สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ บัณฑิตน้อยนะคะ <laughs> ฮัลโหล
เอาเดี๋ยว เราไปให้
แม่กอดแล้วนะคะ เมื่อกี้นี่นะคะ
เดี๋ยวรอให้นะ
ร้านนะครับ เดี๋ยวแม่จะเข้ากล้องด้วย แม่จะเข้ากล้องด้วย พ่อ
ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ น้องนกยูงสำเร็จแล้วนะคะสำเร็จแล้วนะคะ
นี่ครับพ่อแม่ลูกนะ
ถือว่าโอเคนะคะ ความ
สำเร็จมา2 ปีแล้วค่ะเพิ่งได้รับ
ค่ะสองปีแล้วนะคะ ที่น้องเขาเรียนจบนะคะ ก็ตามที่ป้าเคยพูดนะคะ เลื่อนวันนะคะ เลื่อนวัน เพราะว่าโรคระบาดนะคะ ก็โอเคนะคะ วันนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกนี่ อย่าลืมคืนให้นะ
โอ้
<laughs> ดูค่ะคุณ FC เอาให้ลูกเลยแม่เท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา
อ๋อ
ถ่ายรูปตรงนู้นก็ได้
อ๋
เดี๋ยวมอบถือสองข้าง
อ
ฮะ
นกถือสองข้าง
เดี๋ยวให้พี่จ๋า ส่งรูปให้พี่จ๋าดูก่อนว่าอยู่ตรงไหน
ออกมาแล้วนะคะ ออกมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเขาเข้ามาเอง
ลุงเพชรก็ถือช่อดอกไม้นะคะ แม่นกระเป๋าอีหยังล่ะนั่นนะ คือบ่ใส่ แมทนะ
ไม่เป็นไร
เฮ้อ
ถ่ายรูปอยู่
บ่ นี่นะคะ ก็ออกมาแล้วนะคะ วันเวลาก็มาถึงนะคะ วันแห่งการรอคอยก็มาถึงนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ คุณ FC น้องเขาก็ทำสำเร็จแล้ว
นั่งรถรางมันไปเจอรถ ข้างล่างใช่ไหม
ลอกซี่พุ่นน่ะ จอดอยู่ลอกซี่พุ่น
คอลเซ็นเตอร์แน่เลย ไอ้นั่นเด้
โอ้
มายัง
<laughs>
อะไรนะ ก็รออยู่ข้างถนนอยู่เดี๋ยวไปรอไปถ่ายรูปข้างหน้าไง รถรางมันต้องรอตรงข้างถนนไงพี่จ๋า
คุยกับพี่ชายนะคะ
เออนั่นแหละรอ
น้องนกยูงคุยโทรศัพท์กับพี่ชายนะคะ
เฮ้ยรอฝั่งนึงนะรออีกฝั่งนึง
พี่ชายที่เป็นครูนะคะ มาแล้วนะคะ
มารออีกฝั่งนึง ตรงนี้พี่อยู่หอสมุดใช่ไหม มารอ ถ้ามารอตรงที่มันเป็นประตูอ่ะเห็นไหม
กลับมาทางเดิม
ใช่เขาจะไปจอดตรงนู้นเขาจะไปโค้งจอดตรงนู้น ขึ้นได้แต่ขึ้นให้ฝั่งถูกฝั่งนะ โอเค มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
บอกเส้นทางนะคะ พี่ชายนะคะ ที่ป้าออนได้ถ่ายรูปลงคลิปนะคะ คนที่มากับป้าออนนะคะ เป็นพ่อนะคะ เป็นพ่อนะคะ ของคู่หนึ่งนะคะ คู่หนึ่งนะคะ กำลังเดินทางมานะคะ
ก็เกือบสุดสายอ่ะด้านหน้า เขาจะเห็นบัณฑิตบอกเดี๋ยวก่อน
ตอนถ่ายรูป
แล้วทำไมลุงเพชรไม่ให้ลูกแล้วเนี่ย ช่อดอกไม้เนี่ย
น้องเขาบอกว่าเอาไว้ไปถ่ายรูป
อ๋อ
ยังไม่พร้อมที่จะเอา
อ๋อ น้องนกยูงบอกให้พ่อถือไว้ให้ก่อนใช่ไหม ไว้รอถ่ายรูปใช่ไหม โอเค ลุงเพชรถือไปงั้นน่ะ
เพราะว่า ไปรอที่ถ่ายรูป
อ๋อ โอเค โอเค
เป็นวิว
เออ เออ เออ
สวยงามอะไรประมาณนี้
เออ เออ
รอพี่จ๋าพี่หนึ่งอะไร
อ๋อ
น้องนกยูง
อ๋อ
พี่ชายกำลังมา
รอพี่จ๋ารอพี่หนึ่ง ให้มาถึงก่อนนะคะ ก็จะได้ถ่ายรูปกันนะคะ ทุกท่าน บรรยากาศนะคะคึกคืนนะคะคึกคืนนะคะ วันนี้วันดีนะคะ วันดี มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับมาแล้วนะคะ คู่หนึ่งนะคะ คู่หนึ่งนะคะ พี่สาวและก็
ลงมา
เอา
พี่ชายนะคะ พี่ชายนะคะ กับพี่สาว
เอา
<laughs>
ได้ปะ
เฮ้ <laughs> ดีใจดีใจ ได้ของจากพี่ชายนะคะ
ไปถ่ายรูปตรงนู้นดีกว่า เขาไอ้นี่ค่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูป
<laughs> ไป
ไปทางหลัง
ไปแล้วนะคะ ไปดูที่ถ่ายรูปนะคะ มาค่ะทุกคนตามป้าออนมาเลยนะคะ ป้าออนก็เดินขึ้นมาข้างบนนะคะ
บัณฑิตท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองกรอบรูปรับปริญญาของทางมหาวิทยาลัยสามารถสั่งจองได้ทางด้านนี้เลยนะคะ บัณฑิตท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองกรอบรูปรับปริญญาของทางมหาวิทยาลัยสามารถสั่งจองได้ทางด้านนี้เลยนะคะ บัณฑิตท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองกรอบรูปรับปริญญาของทางมหาวิทยาลัย
ก็เดินตามน้องนกยูงอยู่นะคะ ไปหาสถานที่นะคะ ถ่ายรูปนะคะ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ คุณ FC
ไม่มีอะไรให้ ผมหมดแล้ว
สวยมากเลยนะคะ คุณ FC สวยมากเลยนะคะทุกท่าน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
อีกปีนี้บางมดมาถ่ายรูปรวมกันไอ้เนี่ยตกมาไหน ไม่ดีเลย โอ้นี่